เปิดอายุจริง ตุ้ยธีรภัทรหลังโดนโยงซุ่มคบนางเอกตาคมพิ้งกี้ สาวิกา จากกรณีที่เพจเจ๊มอย108ได้ออกมาโพสต์ข้อความใบ้ว่าพร้อมไปต่อไหมสถานีต่อไปนางเอกตาคมยุค 90 กับพระเอกมาดเข้มยุค Y2K เขาอยู่บ้านเดียวกันแล้วนะ เล่นหนังด้วยกันแล้วเกิดปิ๊งปิ๊งงานนี้หลายคนก็โยงไปที่นางเอกสาวตาคมอย่างพิ้งกี้ สาวิกาค่ะ ส่วนฝ่ายชายพระเอกมาดเข้มยุค Y2K ก็ตกไปที่ตุ้ยธีรภัทรงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาเชียร์กันสนั่นค่ะ วันนี้เราก็เอาคอมเมนต์บางส่วนมาให้ทุกคนได้ฟังกัน มีทั้งพิงกี้กับตุ้ยหรอ ได้มีคู่กับเขาสักที ถ้าเป็นอย่างที่คนอื่นสงสัยจริงๆ จะยินดีมากเลยค่ะ เพราะผู้ชายก็ดูอบอุ่นเป็นผู้ใหญ่ ส่วนผู้หญิงตอนนี้ก็กำลังต้องการใครสักคนมาอยู่ข้างๆ ช่วยคิด ช่วยให้กำลังใจ พระเอกต่อเต่านางเอกพอพานหรือเปล่า ทั้งสองต่างมีอิสระจากพันธนาการขออวยพรให้ครองรักกันตลอดไปนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะพาทุกคนมาเปิดอายุจริงของตุ้ยธีรภัทรกันค่ะ หลังจากถูกโยงว่าซุ่มคบนางเอกสาวตาคมพิ้งกี้ สาวิกา ซึ่งหากเป็นเรื่องจริงก็ต้องบอกเลยว่าเป็นรักข้ามรุ่นอีกคู่เลยก็ว่าได้นะคะ โดยหนุ่มตุ้ยธีรภัทรเกิดเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 2516 ปัจจุบันอายุ 50 ปีแล้วล่ะค่ะ